สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เป็นวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้นะคะเราจะอยู่ในเรื่องของผู้นำและผู้ตามในสังคม ประชาธิปไตยค่ะ วันนี้นะคะมิสจะมีแบบฝึกหัดให้นะคะ เรื่องของบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ แต่ว่าในเรื่องนี้นะคะมิสจะมีการบูรณาการร่วมกัน 3 วิชาคือภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็วิชาสังคมนะคะ แต่อันนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดที่มิสจะเอามาให้นักเรียนทำก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะให้นักเรียนเตรียมสมุดนะคะ เขียนวันที่ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ และก็เขียนกลางหน้ากระดาษค่ะ แบบฝึกหัดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ต่อมาให้นักเรียนเขียนคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนอธิบายบทบาทหน้าที่ของครอบครัว ตนเองนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเขียนข้อ 1 เลยค่ะ 1. ในระดับครอบครัว ผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบ้าง เห็น นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมคะคำว่าผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองตรงนี้หมายถึงทั้งพ่อแม่นะคะ บางคนไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ก็อยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ อันนี้ให้นักเรียนเขียนมานะคะว่าในครอบครัวเนี่ยเราเนี่ยมีผู้ปกครองใครบ้างนะคะ แล้วก็ เขียนบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบมานะคะ อย่างสมมติ นักเรียนอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ก็เขียนคำว่า ตอบนะคะ ก็เขียน พ่อมีหน้าที่รับผิดชอบอะไร แม่มีหน้าที่รับผิดชอบอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนใครไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็ เขียนเป็นผู้ปกครองค่ะ จะอยู่กับลุงป้านะอาหรือว่า ปู่ย่าตายายก็เขียนระบุมานะคะ ส่วนข้อที่ 2 ค่ะ ในระดับครอบครัวนักเรียนมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างไร อันนี้นะคะเราพูดถึงในระดับครอบครัว นักเรียนเนี่ย ในระดับครอบครัวอยู่ในครอบครัวเนี่ยนักเรียนเนี่ยมี บทบาทหน้าที่อะไรนะคะ แล้วก็รับผิดชอบทำอะไรนะคะ อย่างสมมุติว่าอย่างนักเรียนบางคนเนี่ยก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบทำเรื่องของงานบ้านใช่ไหมคะ อย่างเช่นหุงข้าวล้างจานอะไร ประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็อธิบายมาเลยนะคะ บางคนไม่มีหน้าที่อะไรก็ระบุว่า ตั้งใจเรียนนะคะ เป็นเด็กดีเชื่อฟังผู้ปกครอง อย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเองเหมือนกันนะคะ ส่วนข้อที่ 3 ค่ะ ในระดับโรงเรียน นักเรียนเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบอย่างไร อันนี้นะคะ บทบาทหน้าที่นะคะ อย่างนักเรียนเป็นนักเรียนในโรงเรียนใช่ไหมคะบทบาทหน้าที่ก็คือเชื่อฟังคุณครูอันนี้มิตรยกตัวอย่างให้ฟังนะคะหรือว่าบทบาทหน้าที่เป็นหัวหน้าห้องเป็น นักเรียนที่ดีอะไร นักเรียนก็สามารถอธิบายตามความคิดของนักเรียนได้เลยนะคะ ส่วนข้อที่ 4 ค่ะในระดับชุมชนนักเรียนเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ ในการเป็นพลเมืองที่ดีอย่างไรนะคะข้อนี้นะคะให้นักเรียนตอบมาเลยนะคะว่า นักเรียนเนี่ย มีหน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดีอย่างไรนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆการเก็บขยะใช่ไหมคะ ทำให้ชุมชนของเรามีความสะอาดน่าอยู่นะคะหรือว่าใครที่มี ความคิดที่แตกต่างออกไปนะคะก็สามารถระบุลงมาได้เลยนะคะ ข้อ 5 ค่ะจงบอกบทบาทของนักเรียนที่ จะช่วยเหลือประเทศ ให้รอดพ้นจากวิกฤตโควิดนะคะ ข้อนี้นะคะค่อนข้าง จริงๆแล้วไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวสำหรับนักเรียนเลยนะคะแต่ว่า เป็นความคิดนะมิจะอยากจะทราบความคิดของนักเรียนนะคะให้นักเรียนระบุมาได้เลยนะคะเขียนคำตอบลงมานะคะบทบาทหน้าที่ที่จะช่วยเหลือประเทศหรือสังคมเราเนี่ยให้รอดพ้นจากวิกฤตโควิดนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆก็ป้องกันนะคะไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะ ใส่แมสล้างมือหรือว่าใครที่มีความคิดที่ดีมากกว่านี้นะคะนักเรียนก็สามารถระบุลงมาหรือเขียนคำตอบลงมาได้นะคะ ส่วนข้อที่ 6 ค่ะอันนี้มิตรมองไปในระยะไกลเลยนะคะสมมติว่านักเรียนเนี่ยโตขึ้นนักเรียนนะคะจะต้องเป็นผู้นำในระดับต่างๆเนี่ยนักเรียนจะมีวิธีแก้ไขช่วยเหลืออย่างไรให้ประชาชนในสังคมรอดพ้นจากโรคระบาดโควิด -19 นี้ค่ะอันนี้เป็นความคิด อันนี้เป็นความคิดของนักเรียนนะคะบางคนอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้ข้อนี้นะคะไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ มิตรแค่อยากทราบความคิดของนักเรียนเพื่อบางคน นักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะมีความคิดที่ดีนะคะ แล้วความไม่แน่นะคะความคิดนี้นะคะอาจจะไปช่วยเหลือส่งต่อผู้อื่นให้รอดพ้นจากโรคระบาดนี้ด้วยได้นะคะ ค่ะก็มิตรในชั่วโมงนี้มิตรก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแค่6ข้อนะคะ ค่ะแล้วก็ในชั่วโมงนี้นะคะฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะแล้วก็อ่านหนังสือนะคะทบทวนอยู่เสมอนะคะ ค่ะในชั่วโมงนี้นะคะก็ จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะมิสก็อยากจะฝากให้นักเรียนเนี่ยรักษาสุขภาพนะคะ ให้รอดพ้นจากโรคระบาดนะคะถ้าทุกคนช่วยกันนะคะสังคมเราเนี่ยก็จะน่าอยู่มากขึ้นค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ